สวัสดีค่ะ ปีเก้มี ฮาวทู มาฝากกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ เราจะเน้นไปรูปของผิวที่ดูฉ่ำ glow แต่ว่ายังปกปิดเรียบเนียน แล้วก็ใช้ point makeup ที่สีสันสดใสเข้ากับ SUMMER มากๆเลย เก้ใช้รองพื้นของ เอ็กซ์ ดี เอ นะคะ เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดเองคงความ glow ของผิวอยู่ ปาดลงไปที่ผิวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ tap tap ย้ำๆในจุดที่เราต้องการปกปิดเพิ่มเติม ใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะ เลือกที่สว่างกว่าเฉดสีผิวเราสักสองเฉด จากนั้นใช้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Dewy Fresh Glow นะคะ แต้มไปตรงจุดตกกระทบของแสงไม่ว่าจะเป็นโหนกแก้ม สันจมูก หน้าผากคาง ใช้ contour แบบเนื้อครีมนะคะ ตรงที่บริเวณสันจมูกแล้วก็แก้มของเรา ใช้ lip pencil สีออกส้มๆ อมชมพูแบบนี้นะคะ บริเวณที่แก้มของเรา แล้วก็ใช้นิ้วเรานี่แหละ เกลี่ยไปให้ทั่ว เซตแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้เซตบริเวณ T-zone เท่านั้นนะจ๊ะ เขียนคิ้ววันนี้ใช้แบบฝุ่นค่ะ เริ่มที่บริเวณท้องคิ้วแล้วค่อยขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ใช้หัวแปรงค่อยๆปัดให้ขนคิ้วตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ จะได้ลุคขนคิ้วที่เป็นธรรมชาติ ใช้ eye primer นะคะ ใช้อายแชโดว์สีเหลืองแบบนี้ และใช้สีส้มบริเวณเบ้าตาของเรา ลงมาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ ใช้สีน้ำตาลค่อยๆเบนทับสีส้มเมื่อกี้ไปนะคะ เกลี่ยให้ฟุ้งนิดนึงจ้า ดัดขนตาปัดขนตา กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ติดขนตาปลอมได้เลยค่ะ ใช้อายไลเนอร์สีทองบริเวณหัวตา วันนี้เราจะปัดแก้มด้วยสีส้มประกายน้ำตาลนิดนึงนะคะ อ๋อ อย่าลืมปัดผ่านจมูกนะ และสำหรับปากเราวันนี้ใช้ lip pencil สีเดียวกับที่เราใช้กับแก้มเมื่อกี้เลย แล้วก็แตะอายแชโดว์สีทองบริเวณริมฝีปาก หน้า glow อย่าลืมว่าผิวเราต้อง glow ด้วยนะคะ แค่นี้ลุค summer glow ของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ